สวัสดีค่ะ อยู่จากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ก็จะมาทำ กุนเชียงย่างให้ดูนะ กับหม้อทอดไร้น้ำมันนะ อันดับแรกก็วางแผ่นรองก่อนนะ หั่นกุนเชียงให้เป็นแผ่นบางนะ เพราะอยู่ต้องการความกรอบนะ สำหรับกุนเชียงนะ ก็มีสินค้าอยู่ในตะกร้าด้านล่างนะคะ สำหรับกุนเชียงนะคะ กุนเชียงเนี่ยนะ ถ้าใครชอบกินกุนเชียงนะ มีหลายแบบนะ สำหรับการกินกุนเชียงเนี่ยก็สามารถใช้วิธีการทอด การต้ม แล้วก็การย่างได้นะ ถ้าจะกินแบบกรอบๆนะ แนะนำว่าเวลาหั่นกุนเชียงนะ ต้องหั่นให้แบบบางๆหน่อย แต่ถ้าจะเอาไปต้มนะ ก็ต้องหั่นให้ชิ้นใหญ่นิดนึงนะ สำหรับการย่างก็เหมือนกันนะ แนะนำว่าให้หั่นให้บางบางหน่อยนะ เวลาย่างแล้วมันก็จะกรอบขึ้นนะ กุนเชียงเนี่ยนะ มีหลายแบบนะ ส่วนมากที่ยูเลือกมาวันนี้คือเป็นโปรพิเศษนะ แบบ 1 แถม 1 นะ แล้วก็ มีแบบ 500 กรัมแถม 500 กรัมก็คือได้ประมาณ 1 กิโลนะ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะ แบบแถมแบบ 450 950 900 นะ ประมาณนี้นะ สำหรับกุนเชียงนะ แล้วแต่วิธีการทำนะ แต่ยูแนะนำให้ใช้วิธีการย่างจะดีกว่านะ ย่างหรือทอดก็ได้นะ คือมันจะไม่เสียรสชาติของความหวานของกุนเชียงไปนะ คือสูตรที่เลือกมานะ สามารถใช้ทอดด้วยน้ำเปล่าได้ คือทอดด้วยน้ำร้อนนะ คือต้มได้หรือใช้วิธีการทอดโดยเราไม่ใช้น้ำมันเราใช้น้ำนะ ก็เป็นโปรนะ 1 แถม 1 นะ ขนาด 500 กรัมนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็มีสินค้าอยู่ด้านล่างนะ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ อร่อยมาก <laughs> ก็ มีวิธีทำด้วยนะ ที่ได้ลงไปก่อนหน้านี้นะคะ สำหรับโปร 1 แถม 1 นะ จะเป็นแบบ 500 กรัมแถม 500 กรัมก็คือครึ่งกิโลนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าได้ฟรี 1 กิโลเลยนะ คือซื้อ 500 กรัมคือครึ่งโลแถมอีกครึ่งโลนะ เป็น 1 กิโลค่ะ อร่อยมากนะ ลองไปกินดูนะ วิธีที่แนะนำคือวิธีย่างด้วยหม้ออบลมร้อนนะ หม้อทอดไร้น้ำมันนะ วิธีการกินอย่างอร่อยเลยนะ <laughs> คือแบบไม่ต้องมีอะไรแค่มีกุนเชียงนะ โอ้โห สามารถกินกับข้าวเปล่าได้เลยนะ อร่อยมากเลยนะ ราคาพิเศษจริงๆ 1 แถม 1 นะ ก็จะมีหลายราคาหลายรหัสนะ ตามที่ลงไว้ในตะกร้าด้านล่างเลยนะ สามารถกดเลือกสั่งซื้อได้นะ ใครชอบแบบไหนก็ สามารถที่จะเลือกตามความชอบได้นะ มีทั้งรสหมูแล้วก็รสไก่นะ สำหรับ ยูนะก็จะชอบแบบของรสหมูนะ เพราะว่าจะชอบแบบรสหมูนะ โดยเฉพาะนะ อันนี้คือเจ้า กุนเชียงของเจ้าสัวนะ แต่ละสีเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันเลยนะ ยูแนะนำว่าถ้าใครอยากกินแบบอร่อยหน่อย แต่อันนี้คือ ก็ค่อนข้างจะแพงกว่านะคะ <laughs> คือราคาก็แบบ129 บาท 127 บาทนะ คือ450 กรัมถึง 400 กรัมนะ มีประมาณ 400 กรัมนะ ก็ถ้าเป็นแบบเอาแบบ 2 ชุดก็คือ 900 กรัมนะ จะมี 2 ราคานะ แนะนำสีเขียวนะ เพราะว่า จะเห็นว่าของเจ้าสัวนะจะมี 3 สีนะ ก็คือสีเขียว สีแดง สีส้มนะ สำหรับอันนี้คือยูก็กินมาหมดทุกสีแล้ว <laughs> เลยรู้เลย คือยูจะชอบทั้ง 3 สีนี่นะ ยูจะชอบสีเขียวที่สุด คือมันจะมีแบบเหมือนเป็นเนื้อหมูที่ผสมกับไขมันนิดนึงนะ คือมันจะไม่แข็ง มันจะแบบว่ามันค่อนข้างที่จะนิ่มหน่อยนะ แต่ก็มีความกรอบนะ คือยูแนะนำสีเขียวนะ ถ้าใครชอบกินแบบกรอบๆนะ ส่วนสีแดงนะ มันจะเป็นแบบเหมือนเนื้อหมูล้วนๆนะ ไม่มีผสมมันเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่ย่างออกมาเนี่ย มันก็ออกจะแข็งนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่มีไขมัน มันก็จะแบบค่อนข้างที่จะแห้งนิดนึงนะ สำหรับสีส้มนะ คือเป็นแบบนุ่มพิเศษเลย คือมันไม่ค่อยกรอบอะ่ะ คือมันเน้นแบบเป็น รสชาติคือมันนุ่มอะนะ ก็ถ้าใครชอบกินแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้นะ แต่ก็แนะนำนะ ใครที่ชอบกินกุนเชียงแบบอยากได้แบบพรีเมียมหน่อยก็อาจจะอันนี้นะ เจ้าสัวนะ ราคาก็จะเท่ากับแบบ <laughs> 1 กิโลเนาะ คือแต่ว่าได้แค่ 400 อะไรประมาณเนี้ย แต่เราเน้นอร่อยนะ <laughs> ซึ่งถ้าใครแบบเน้นประหยัดเน้นถูกก็ซื้อ 1 แถม 1 ราคาเนี่ยนะยูจัดหมวดกุนเชียงที่ราคาเท่าๆกันนะ แต่ปริมาณเนี่ยแตกต่างกันไปตามความชอบของแต่ละคนนะ ถ้าเกิดชอบสินค้าชิ้นนี้ก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ อยู่ในตะกร้าด้านล่างค่ะ